Ciao.
Dove andiamo? เราจะไปไหน
Andiamo a scuola.
ไปโรงเรียนไป วันเสาร์นะคะ ไปโรงเรียนเปิดเรียนมาสามวันค่ะ ตั้งแต่ห้าเดือนที่ปิดไปนะคะ นี่ผ่านตลาดตามเคย ตอนนี้นะคะ เขาให้ความ สำคัญกับการใส่หน้ากากมากๆ
Quella là con il, con il muro giallo e
อือฮึ
il tetto rosso, l'arancione, è la mia
สิวผัก Mamma vuole comprare anche questo quando torna.
si chiama Bertina.
ผักพี่น้องจ๋า
Oppure se la volete chiamare Fiorentino potete.
อือฮึดู Aspetta, mamma vuole vedere lì. Si vede le nonna เราผ่านตลาดตามเคยค่ะทุกคน ทุกคนก็จะใส่หน้ากากปะ
Guarda che è tardi, dobbiamo andare a scuola.
อันนี้ มองตาตาดิมาซิโมบอกว่า
Guarda, c'è tanta gente che è in ritardo.
แม่สายแล้ว
Metti
ดูเด็กๆจะไปโรงเรียนได้กี่วัน นี้เป็นวันที่สามแล้วค่ะมาซิโมไปโรงเรียนหลังจากที่ปิดโค หลังจากที่ล็อกดาวน์มานะคะ
Caldo.
อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะที่อิตาลี
Ah.
อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด องศานะคะ มาซิโมเวียนี่มาเจอกับเพื่อนมาเรนีแล้วนะคะ ตอนนี้เรารออยู่ที่ร้านขายกาแฟนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่ส่งมาซิโมไปโรงเรียนแล้ว อือฮึ Grazie นี่นะคะ แล้วก็จะมาทานกาแฟนะคะ ก่อนที่จะไปเดินออกกำลังกาย วานก็กับแมลนีก็จะทานกาแฟอเมริกานะคะ นี่ก็มีของกับแกล้มด้วย ขนมปัง แล้วก็โคซองนะคะ ไม่มีอะไรข้างใน นี่กับแมรนีนะคะ ทุกคนก็จะใส่หน้ากากแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอกาแฟมาก่อนนี่อืมกว่าเตรียมพร้อมค่ะทุกคนค่ะ หน้ากาก ทุกคนต้องใส่นะคะ ตอนนี้ รัฐบาลที่นี่เขาเริ่มแล้วนะคะ
How they call this bar name?
อ่าฮะ
Cappuccino is good here.
บาร์ที่นี่นะคะทำกาแฟอเมริกานี้อร่อยมากเลย เราก็จะมาแวะหลังจากที่ส่งมาซิโมกับลูกสาวเขานะคะ เข้าโรงเรียนแล้วเราก็จะมาทานตรงนี้ประจำนะคะ ก็ไม่ไกลกันมากเดินมาก็ประมาณสามนาทีค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนแถวนี้ก็โรงเรียนหมดเลยนะคะนี่วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน ยี่สิบสาม องศา พอดีเลยค่ะ จะเข้าอันตั้มแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ หน้าอบอุ่นแล้วนี่แหละ ร้านค้าของเราก็จะอยู่ตรงนี้ มาซิโมมาโรงเรียนวันเสาร์ด้วยนะคะ แต่โรงเรียนอื่นเขาจะไม่มานะคะ จะมาเฉพาะมาซิโม โรงเรียนที่นี่จะต่างกันมากเลย หนังสือก็ใช้ต่างกัน แล้วก็เปิดเรียนก็ไม่เหมือนไอไอมาโรงเรียนก็ไม่เหมือนกันนะคะ มาซิโมก็จะมาวันจันทร์ถึงวันเสาร์ โรงเรียนอื่นก็จะมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์
Grazie.
นี่ค่ะมาแล้วกาแฟอเมริกาเราเขาแยกมาแบบนี้ให้เลยค่ะ ก็จะเติมน้ำร้อน แบบนี้สดร้อนๆค่ะทุกคนค่ะ มันไม่ใส่น้ำตาลนี่แม่และนี้ก็จะเหมือนกัน แต่ก่อนไม่รู้นะคะว่าอร่อยจะทานเฉพาะเป็นกาแฟของคนอิตาเลียนนะคะ มันได้นิดเดียวนะคะมันมันมันติดคออยู่ต้องเอาน้ำดื่มตามหลังนี่แหละ
Caffè
มื้อเช้าของเรานะคะทุกคนค่ะ กาแฟอเมริกา อืม เอระหว่างทางนะคะ เดินมาออกกำลังกายนะคะ เดินจ็อกกิ้งระหว่างทางของเรา นี่กับมาสเกล่านะคะ
Attenzione.
ดูรอบๆร้านค้าค่ะทุกคน นี่ร้านขายผักขายอะไรนี่ก็ข้างๆก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ แต่จะไม่สะอาดเท่าเมืองไทยเราค่ะ ข้างทางขายผลไม้เยอะเลยถูกมาก ที่นี่ร้านใหญ่ด้วย เห็นไหมนี่เป็นสวนสาธารณะข้างใน ค่ะ
Look at that uh,
รูที่เรามาวิ่งตลอดอ่าฮะ
beautiful uh, color.
sì
They mix uh, fruit.
sì Guardi la micchia insieme นะ alla uva กลับ
Mix uh, grape.
อ่าฮะ grape sì
Beautiful fruit.
อือฮึ sì นี่ค่ะสวนสาธารณะ park ที่เรามาเดินประจำนี่เดินต่อค่ะทุกคนค่ะก็พากันมาเดินจ็อกกิ้งหลังจากที่ส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ หน้าที่ของคนที่นี่นะคะ หน้าที่ของภรรยา หน้าที่ของวานนะคะ ทุกเช้า รอข้ามถนนค่ะทุกคน This one way or two way?
No,
Passiamo two way,
one way.
one way. Yeah.
Il momento quello che serve, non va a credere subito subito.
But Francesca not ciccione.
Eh,
Eh, she slim.
vero.
เอ่ออาหารเที่ยงเรากลับจากโรงเรียนนะคะ พิซซ่า มันจะมาละพิซซ่า
Buona.
วันนี้แม่บ้านไม่ทำกับข้าวนะคะ เย้ Buon appetito tutti ciao la pizza Massimo ciao.
Grazie. Ciao, ciao.